หัวข้อ Voucher Type Setting หัวข้อนี้จะใช้สำหรับกำหนดบัตรกำนัลทั้งหมดที่ใช้งานในร้านอาหาร เพื่อนำไปใช้งานในส่วนของการจ่ายเงินใน Table Payment โดยใช้ชำระเงินแบบ Voucher โดยในหน้าจอนี้จะประกอบไปด้วย ชื่อของบัตรกำนัล รายละเอียดเกี่ยวกับบัตรกำนัล สถานะการใช้งาน การแก้ไขข้อมูล และการลบข้อมูล ในการเพิ่มข้อมูล Voucher สามารถทำได้โดยการคลิกไปที่ปุ่ม New Voucher Type ระบบจะแสดงหน้าจอ New Voucher Type นะคะ ต่อไปให้เราทำการบันทึกข้อมูลที่เราต้องการค่ะ อันดับแรก ให้ทำการระบุชื่อบัตรกำนัลที่ต้องการ ต่อไปให้ทำการระบุรายละเอียดเกี่ยวกับบัตรกำนัล ต่อไปให้ทำการกำหนดสถานะของ Voucher Type โดยสามารถเลือกสถานะได้ 2 แบบ คือ ถ้าเลือกปุ่ม Yes แสดงว่า Voucher นั้นจะสามารถใช้งานได้ หรือกดปุ่ม No Voucher นั้นจะไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ เมื่อเราทำการบันทึกข้อมูล Voucher ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกไปที่ปุ่ม Save เพื่อทำการบันทึกข้อมูล หรือถ้าต้องการยกเลิกการบันทึกข้อมูล ให้คลิกไปที่ปุ่ม Cancel and Back ค่ะ ต่อไปนะคะ กรณีที่เราต้องการแก้ไขข้อมูล Voucher เราจะสามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้ โดยการคลิกไปที่ไอคอน Edit จากนั้นให้ทำการแก้ไขข้อมูลตามที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราทำการแก้ไขข้อมูลทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกไปที่ปุ่มอัปเดตเพื่อทำการอัปเดตข้อมูลค่ะ ในกรณีที่เราต้องการลบข้อมูล Voucher เราจะสามารถทำได้โดยการคลิกไปที่ไอคอน Delete จากนั้นระบบจะแสดงข้อความแจ้งการลบข้อมูลนะคะ ถ้าเราต้องการลบข้อมูล ให้คลิกไปที่ปุ่มโอเค หรือถ้าต้องการยกเลิก ให้คลิกไปที่ปุ่ม Cancel ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานในหัวข้อ Voucher Type Setting ได้แล้วค่ะ
หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ บริษัท ThaiSoftware เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด